วันนี้นะครับจะมาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆนะครับ ในการปลูกและก็ดูแลทุเรียนนะครับ ให้ต้นใหญ่นะครับ ใบสวยพุ่มสวยนะครับ เพื่อนๆเห็นข้างหน้าไหมครับ อันนี้คือต้นทุเรียนหมอนทองนะเพื่อนๆ อายุประมาณนะครับเกือบๆ 2 ปีแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ครับสังเกตว่าใบของเขาพุ่มเขาจะสวยมากครับเพื่อนๆดูครับนะครับ ใบสวยไหมครับ นี่ครับใบสีเขียวแล้วก็พุ่มใหญ่เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับอันนี้คือใบทุเรียนนะครับ ประมาณนะครับเกือบๆ 2 ปีแล้วนะครับต้นนี้นะครับเนี่ยดูลักษณะครับ นี่ครับดูต้นแล้วครับ นี่ครับนะครับเคล็ดลับนะครับก็คือนะครับ เวลาเราปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนตั้งต้นได้แล้วนะครับเพื่อนๆประมาณปีหรือปีกว่าเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆตัดยอดออกครับนะครับนี่ครับเพื่อนเห็นใช่ไหมครับ อันนี้ผมตัดยอดทุเรียนออกแล้วนะครับเพื่อนเห็นครับ ยอดเขาโดนตัดแล้วครับเพราะว่าผมตัดออกนะครับ ประมาณปีกว่านะครับ ผมก็ตัดยอดเขาทิ้งนะครับ เพื่อให้เขานะครับ สร้างลำต้นสร้างใบให้พุ่มสวยแบบนี้ครับ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับ อย่างแรกนะครับ อย่างที่สองนะครับ เวลาเราปลูกทุเรียนนะครับ ให้เรายกร่องนะครับ ขึ้นนี่นะครับสังเกตว่าเพื่อนๆดูครับ ผมจะยกร่องดินขึ้นมานะครับ ให้มันเอาดินเนี่ยมาโปะใต้ต้นทุเรียนนะให้มันยกร่องขึ้นมาแบบนี้ครับนะครับ นี่ครับสังเกตว่าทุเรียนในต้นใหญ่แล้วเราดูครับนี่ครับ ผมนี่กำไม่จอดแล้วนะครับทุเรียนต้นนี้นะครับนี่ลำต้นมันผมกำไม่จอดอันนี้แค่เกือบ2 ปีนะเพื่อนดูครับ นี่ครับดูลำต้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพุ่มสวยครับนะครับ ก็ใช้ปุ๋ยสูตรเร่งต้นเร่งใบนะครับ ทั่วไปแล้วก็ฉีดฮอร์โมนให้เขานะครับแค่นี้เองครับ ก็ต้นทุเรียนก็จะได้พุ่มสวยนะครับ ใบสดเขียวเป็นพุ่มแบบนี้ลำต้นใหญ่นะเพื่อนครับแค่นี้เองครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับ ในการปลูกทุเรียนนะครับเพื่อนครับ ก็คือถ้าเขาตั้งต้นได้แล้วประมาณปีกว่าเราก็ตัดยอดทิ้งครับนี่ครับ ตัดยอดทิ้งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกนะครับร่องนะครับ เอาดินมาโปะลำต้นให้เขานะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบด้วยนะครับ เพื่อนๆแล้วก็นะครับ ให้ปุ๋ยสูตรเร่งต้นเร่งใบด้วยนะเพื่อนทุเรียนเราก็จะได้พุ่มสวยแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับสวยไหมครับนี่ครับเพื่อน สวยมากครับ อันนี้อายุได้ประมาณนะครับ เกือบๆ 2 ปีนะครับต้นนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ พุ่มสวยใบสวยครับนี่ครับ เห็นไหมครับ น่าจะประมาณ 5 ปีก็น่าจะมีลูกแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ พุ่มสวยนะครับ นี่ครับ ใครที่กำลังปลูกทุเรียนอยู่นะครับ อยากจะดูแลให้เขาสวยแบบนี้นะครับ พุ่มสวยกิ่งสวยแบบนี้นะครับ เคล็ดลับผมก็บอกไปแล้วนะครับเพื่อนครับ ลองนำไปใช้กับต้นทุเรียนของเพื่อนที่บ้านดูนะครับ ว่าทำออกมาแล้วจะสวย พุ่มสวยต้นสวยแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเขาติดดอกออกผลแล้วก็ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับ กับทุเรียนหมอนทองครับเพื่อนครับ